กลยุทธ์การตลาดดิจิทัลคือแผนการดำเนินงานที่ครอบคลุมถึงเป้าหมายกลยุทธ์งบประมาณและวิธีการวัดผลและอื่นๆสำหรับการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์บริการหรือแบรนด์ของธุรกิจผ่านช่องทางดิจิทัลต่างๆเช่นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียอีเมลและแอปพลิเคชันมือถือ องค์ประกอบสำคัญของกลยุทธ์การตลาดดิจิทัล การกำหนดเป้าหมายกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องการบรรลุอะไรจากการทำการตลาดดิจิทัลเช่นเพิ่มยอดขายสร้างการรับรู้แบรนด์หรือสร้างลูกค้าใหม่ การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ศึกษาและทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายของคุณว่าพวกเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนมีพฤติกรรมอย่างไรอะไรคือความต้องการและความสนใจของพวกเขา การเลือกช่องทางการตลาด เลือกช่องทางดิจิทัลที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของคุณเช่นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียอีเมลการโฆษณาออนไลน์ และอื่นๆ การพัฒนาเนื้อหา สร้างเนื้อหาที่น่าสนใจและมีคุณค่าสำหรับกลุ่มเป้าหมายของคุณเนื้อหาอาจอยู่ในรูปแบบของบทความวิดีโอภาพอินโฟกราฟิก และอื่นๆ การส่งเสริมเนื้อหา โปรโมทเนื้อหาของคุณผ่านช่องทางต่างๆ เช่นโซเชียลมีเดียอีเมลการโฆษณาออนไลน์ และอื่นๆ การวัดผลและวิเคราะห์ ติดตามผลลัพธ์ของกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลของคุณวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อดูว่าอะไรได้ผลอะไรไม่ได้ผลและปรับกลยุทธ์ของคุณให้เหมาะสม